你好，你好，你好吗？早上好，早上好。你好，你好，你好吗？晚上好，晚上好。
สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะเหล่าซือ
สวัสดีค่ะ小朋友们好。
วันนี้นะคะครูแอปและเหล่าซือจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเด็กๆพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
走吧。
เด็กๆได้เรียนรู้สภาพอากาศร้อนและสภาพอากาศหนาวไปบ้างแล้วนะคะ วันนี้ครูแอปก็มีวิธีดูแลตัวเองมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ และเนื่องจากสภาพอากาศในประเทศไทยของเราแปรปรวน อาจจะทำให้ร่างกายของเราไม่สบายได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเราจะดูแลตัวเองอย่างไร ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มจากการดูแลตัวเองในสภาพอากาศที่ร้อนกันก่อนนะคะ
炎热的天气，照顾自己的好方法。
เริ่มจากดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
多多喝水。
ร่างกายของเราสูญเสียเหงื่อได้ง่ายค่ะ ดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องดื่มน้ำเพื่อทดแทนเหงื่อที่สูญเสียไปค่ะ
ดื่มน้ำเพื่อทดแทนน้ำที่หายไปในรูปของเหงื่อนะคะ喝水来补充以汗水形式流失的水分。
จะทำให้ร่างกายสามารถนำน้ำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ค่ะ โดยการหลีกเลี่ยงเผชิญกับแสงแดด เนื่องจากผิวหนังของเราไม่สามารถทนกับอุณหภูมิที่สูงได้ และบางคนอาจจะเกิดอาการแพ้แดด จนเกิดการคันตามผิวหนังหรือเป็นลมได้ หากหลีกเลี่ยงกับแสงแดดได้ก็จะช่วยลดความเสี่ยงนี้ไปได้เลยค่ะ
หลีกเลี่ยงแสงแดดและพักผ่อนให้เพียงพอ避免阳光，并得到充分的休息。
การนอนหลับให้เพียงพอนะคะ เด็กๆควรนอนหลับอย่างน้อยวันละ หกถึงแปด ชั่วโมงค่ะ ก็จะช่วยทำให้ร่างกายแข็งแรงและก็ไม่อ่อนเพลียค่ะ
ทานอาหารให้ครบห้าหมู่
การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะคะ เราต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่ สภาพอากาศร้อนจะทำให้เกิดแหล่งเชื้อโรคได้ง่ายค่ะ ดังนั้นการกินอาหารจึงจะต้องปรุงสุกกินร้อนค่ะ และใช้ช้อนกลางทุกครั้งนะคะเด็กๆต่อไปเป็นการดูแลตัวเองในสภาพอากาศที่หนาวค่ะ
ถ้าอากาศหนาวแล้วเราจะมาดูแลตัวเองยังไงกันดีนะ天冷了怎么照顾好自己？
เด็กๆควรดื่มน้ำอุ่นมากๆนะคะ จะช่วยทำให้ระบบในร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แล้วก็ช่วยลดความหนาวเย็นได้ดีด้วยค่ะ
ทานอาหารที่มีประโยชน์
เลือกทานอาหารที่มีประโยชน์ หมั่นกินผักและผลไม้เป็นประจำ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
การออกกำลังกายในสภาพอากาศหนาว จะเพิ่มความอบอุ่นได้ อีกทั้งยังเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ดีอีกด้วยค่ะ
และนอนหลับให้เพียงพอค่ะ
เด็กๆควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่จะเจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ เราจึงควรนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อระบบในร่างกายของเราจะได้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้การดูแลตัวเองเกี่ยวกับสภาพอากาศที่แตกต่างกันไปแล้วนะคะ อย่าลืมนำกลับไปปฏิบัติกันด้วยค่ะ
不要忘记参考这些建议哦。อย่าลืมปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณครูด้วยนะคะ
และสุดท้ายนี้คุณครูก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆค่ะ เป็นกิจกรรมที่สี่ คือกิจกรรมตุ๊กตาคืนชีพค่ะ เด็กๆสามารถปฏิบัติตามคู่มือได้เลยนะคะ แล้วเมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถ่ายภาพหรือคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้สโนว์เหล่าซือและคุณครูแอปก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ 再见。